คุณอาจจะสิคะไปเล่นกับที่บ้านนะคะปรากฏว่า
อือฮึ
เราอยู่ลักษณะคล้ายๆน้องคือว่าเราอยู่ริมริมหาดนะคะเพราะว่าเราอ่ะ
อ่าเล่นอยู่ตรงตื้นๆเด็กด้วย
เออเด็กแล้วก็ข้างล่างข้างอีกอีกฝั่งมันจะลึก
อ่า อ่า
แต่ว่าต้องบอกว่าเรามั่นใจตัวเองมากนะเพราะว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำพอว่ายไปเสร็จปุ๊บคุณอาจจะเชื่อไหมว่ามันจะแบบเหมือนแอ่งแล้วตรงนู้นก็จะตื้นอีกทีอ่ะพี่ที่เขาเดินเข้าไปเขาก็เดินแล้วก็ว่ายแล้วก็ตื้นปรากฏว่าทางที่พี่เขาไปนะปรากฏว่าตอนที่ได้ว่ายอ่ะปรากฏว่ามันเป็นร่องน้ำ
อ
ร่องน้ำจริงๆนะคุณ
ืม
เราล่องน้ำปุ๊บเราก็ว่ายปุ๊บคราวนี้เราว่ายจนแบบ ทางมันสั้นมากอ่ะแต่ทำไมไม่ถึงสักทีอะคุณแล้วก็ว่ายแล้วก็ไม่ถึงปุ๊บเราก็เลยเริ่มเริ่มเรียกพี่เริ่มเรียกครอบครัว ปรากฏว่าผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ หนึ่งคือเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
อ๋อใช่ใช่
สองระยะทางมันสั้นมากไม่น่าจะว่ายได้ไม่น่าจะแบบ
ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด
มีปัญหา ใช่จนแบบ สุดท้ายจริงๆอ่ะวินาทีนั้นคุณเราปล่อยตัวเองแล้วเพราะว่ายไม่ไหวอ่ะปรากฏว่าพี่สาวก็นึกยังไงไม่รู้คว้ามือขึ้นมาดึงปุ๊บ โหแค่นั้นแหละรู้เลยว่ากับคุณชำนาญสระว่ายน้ำแต่แม่น้ำนะคุณผู้ชมไม่เหมือนกันจริงๆเราไม่รู้ว่าร่องน้ำไหนมีกระแสน้ำลึกขนาดไหนอย่างเงี้ยบางทีน้ำแค่เข่าอ่ะคุณเจอร่องน้ำปุ๊บว่ายไม่ไหวนะ
ใช่ใช่ใช่
นะคะอันนี้ก็เป็นแบบเรื่องที่
เขาบอกน้ำนิ่งไหลลึกไงคุณ
ประสบการณ์อืม
เหมือนแบบว่าน้ำนิ่งๆอย่าเห็นว่ามันปลอดภัยนะมันอันตราย นะครับ
ใช่ ต้องบอกวินาทีนั้นนะดวงจริงเพราะว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาก็ไม่เห็นว่าเราจะแบบ มีปัญหาอะไรอะคุณเออ
ครับไม่งั้นนะก็ไม่เห็น พิธีกร
ต้อง
จิ้มลิ้ม <laughs> อย่างนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ต้อง เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเพราะวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับผมเอาเอางานบุญมาฝากกันบ้าง
อ่าอ่าเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
นะครับจังหวัดนครสวรรค์ก็มีการร่วมกันทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับคือที่เอามาพูดให้ฟังนี่คือก็ช่วงสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีงานบุญกันเยอะใช่ไหมครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานบุญที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านชัยโรจน์มีแดงเนี่ยเป็นได้เข้าไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นะครับ แล้วก็มีพระเทพปริยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ค่ะ
นะครับบรรยากาศก็อย่างว่าคุณงานบุญน่ะบรรยากาศก็จะชื่นมื่นนะครับก็มีขบวนของพระป่าเนี่ยก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดนะครับก็เอามาฝากกันตรงนี้ งานบุญสงกรานต์นี้มีโปรแกรมจะไปทำบุญที่ไหนไหม
ก็ปกติก็ทำบุญที่วัดนครสวรรค์
อืม
นะคะหลักๆหลักๆนะคะก็ยังไงก็ในช่วงสงกรานต์เนี่ยยังไงก็ต้องไปได้สักหนึ่งวัน
ครับ
นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดมีโอกาสในช่วงนั้นก็จะทำบุญ
จริงๆการที่เราไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ตามตามวัดต่างๆมันก็ถือเป็นการทำบุญนะเพราะว่าส่วนมากเวลาเราเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยจะเล่นเกาะกระแสตามการส่งน้ำในแต่ละวัดนั้นๆใช่ไหมอย่างนครสวรรค์เนี่ย
อืม ค่ะ
ที่แน่ๆเลยเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ยจะส่งน้ำวัดกบ
ค่ะ
คนแถวๆถนนรอบวัดกบจะเยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมวัดกบแล้วก็ปีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมถ้าถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยวัดเกาะหงส์ซึ่งวันสุดท้ายนะครับเป็นวันสุดท้ายของนครสวรรค์ที่จะเล่นกันอ่ะ
ของคนนครสวรรค์ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม ยี่สิบสี่อ่าใช่ทีมงานบอกยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ค่ะ
เพราะว่าเห็นเห็นที่ผมจำ
ยี่อืม
จำไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นบอกว่า อ่าถนนตรงบริเวณวัดท่าทองเนี่ยไอ้นี่นึกออกไหมที่กำลังทำกันอยู่
ค่ะ
ผมเคยมีแฟนรายการถามว่าให้สอบถามจราจรให้หน่อยว่าเสร็จเสร็จเมื่อไหร่
อืม
ก็เลยไปสอบถามกันว่าเสร็จยี่สิบสาม
อืม
เขาก็เลยบอกว่าทำไมต้องเสร็จยี่สิบสามเขาบอกก็ให้ทันเกาะหงส์นะเพราะตรงนี้มันเป็นเส้นทางจราจรแต่ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมตามข่าวให้อีกทีนึงว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันต้องตรงกับวันอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ ค่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมลองลองไล่ปฏิทินดูมันต้องตรงกับวันอาทิตย์แต่ว่าหลังวันที่ยี่สิบสามแน่นอนนะเพราะยี่สิบสามเขาเขาบอกแล้วว่าถนนเส้นนี้จะเสร็จยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ผมยังคิดเอ๊ะถ้าถนนเส้นนี้ทำยาวทั้งเดือนเนี่ย พอถึงเทศกาลวันเกาะหงเนี่ยตายเลยฮะเอ็ดดี้คิดดูดิ
น่าจะมีปัญหาใช่ไหม
จะไปวิ่งสายหลังเส้นอนุบาลอย่างเดียวก็ไม่ไหว
โอ้ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมฮะหรือจะมาวิ่งทางลัดตรงสันคูไปท่าทองเนี่ยก็ถนนเล็กมาก
ก็ไม่ได้ใช่เพราะตอนนี้ขนาดช่วงที่ถนนยังไม่เสร็จนะคะทางที่มีป้ายบอกให้เป็นทางลัดเนี่ยก็โหจราจรหนาแน่นมากนะคุณแล้วรถบางทีสวนกันนี่ก็ต้อง
ใช่ ต้องตกไหลทางไปอ่ะ
เขาเรียกว่า ตกไหลทางไปนะคะ
แล้วคุณคิดถึงเกาะหงส์สิ โอ้โหรถนี่แบบคุณเคยไปถึงวัดไหม
โอ้โห ตั้งแต่ในช่วงสงกรานต์มาครั้งเดียวคุณครั้งเดียวจริงๆเลย ที่ไปถึงแล้วก็รู้สึกไปเสร็จปุ๊บเหมือนว่ารถ รถสี่ล้อแตะถึงวัด แล้วก็ออกจากวัดเลยทันที <laughs> เพราะว่าคนขับเขาแบบไม่ไหวไงเพราะว่ากว่าจะถึงก็นานใช่ไหมคะพอตกเย็นปุ๊บพอถึงวัดปุ๊บก็เลยออกเลย
ใช่ครับ บางคนจะจะถึงจริงๆต้องออกแต่เช้าเลยนะ
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหมต้องออกแต่เช้าแล้วก็จะไปถึงแบบบ่ายๆอ่ะนะแล้วก็คราวนี้ตอนกลับแล้วคราวนี้ก็นู่นนะฮะฟ้ามืดอ่ะก่อนจะกลับถึงบ้าน
คุณอรุณีเคยไปถึงบ้างไหมคะ
ไม่เคยฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยไปถึงเลยแม้แต่ครั้งเดียว นะครับเพราะว่า แน่นมากอ่ะคนแน่นมากแล้วแล้วถ้าผมออกสายหน่อยหรือออกเที่ยงออกบ่ายเนี่ยหมดสิทธิ์เลย พอเห็นการจราจรติดขัดแน่นอยู่ที่เดิมๆเป็นประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีผมก็จะให้กลับรถละ
กลับรถเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันยังมีมันไม่ใช่ไปถึงปุ๊บ กลับเลยไงฮะมันไปถึงปุ๊บตอนกลับเนี่ยมันจะต้องมีหนทางฝ่าอะไรมาอีกเยอะไงฮะ
อืม
แล้วแบบหน้าตาอย่างนี้ด้วยอ่ะนะก็ต้องฝ่ามรสุมมาเยอะนะครับและยิ่งช่วงนี้ด้วยนะเกย์มั่งกระเทยมั่งอะไรนะ
ยังไงคุณ ประจำเลยคนเวลาเจอแบบ
ขายดีกับอะไรประเภทเนี้ยนะ
อ่ะผู้หญิง
ไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงเยอะนะ
ผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาเจอเขาก็จะยิ้มยิ้มนะไม่กล้าทักแต่เป็นถ้าเป็นแบบเพศเดียวกันแต่ว่าคนละสปีชีส์แล้วคน
อ่า อ่าคนละสปีชีส์ครับ
อันนี้ เขาจะเดินมาหาคุณอัศชีแล้วคุณผู้ชมคะแล้วก็โอเควะ เขาแบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้แปลกนะเขาจะแค่แบบ
วันนั้น
โอเคไหมเธอ
อ่า ก็คือถ้ามัน spark มัน spark เลยไง
อ่า แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเมาส์นะว่าถ้าเขาไม่ spark เขาจะไม่เดินมาหาก่อนแต่เขาว่า
ครับ
spark ก่อนเลยมาเช็คอีกทีว่าแบบ โอเคไหมอะไรอย่างงี้
มันต้องมีเช็คการเช็คหลายระดับระดับหนึ่งระดับสองนะครับก็เราเคยออกทริปที่
แหม อ่ะ
พัทยาจำได้ไหมที่ไปออกทริปกันอ่ะ
พัทยา
เดินเข้ามาแบบตรง walking street อ่ะเข้ามาทักผมได้นะ คือ ทักว่าเป็นเกย์เป็นกระเทยไม่เท่าไหร่จะมาทักเรื่องของ
วันนี้คุณ
วันนี้ไปไหมไปด้วยกันไหมอะไรเนี่ยนะมันก็รู้สึกอีกแบบ
วันนี้พี่หมีนี่ล้มหลายรอบแล้วนะ
อ่าอ่าโอเคครับก็พูดถึงการทำบุญกันนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะใช้โอกาสดีๆในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประเพณีส่งกรานต์เนี่ยไปทำบุญกันบ้างก็แล้วกัน
อ่ะค่ะ เออ ใช สำหรับใครที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ทุกวันก็บริเวณแถวหน้าผาค่ะก็ตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนาะเขาก็จะเล่นจนถึงวันส่งน้ำพระวัดกบ
ใช่ครับ วัดกบวันที่สิบหกนะฮะ
นะคะแล้วก็จะหยุดไป
เอ้มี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 สิบเจ็ดอีกวัดไซ
สิบเจ็ด วัดไซอ่ะ
อ่าสิบเจ็ดวัดไซ
ก็คือบริเวณนั้นนี่คือถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นน้ำสงกรานต์จริงอะไปตรงนั้นเลยนะคะก็จะรับรองคนที่เล่นน้ำได้ดีมากนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะเพราะคนเยอะคนเยอะก็เรื่องเยอะนะคะก็ต้องระมัดระวัง
ครับ ครับ เรื่องเยอะเรื่องเยอะเส้นนั้นก็บางทีเขาก็บอกว่าเถื่อนนะเอ็ดดี้ เขาว่าเขาว่ากันว่าเถื่อน
อืม
เขาว่ากันว่ามีเด็กวัยรุ่นต่างอำเภออะต่างอำเภอขับมอเตอร์ไซค์เข้ามากันเป็นแก๊งๆแล้วก็มาเล่นมาตั้งจุดเล่นกันอะไรก็ระมัดระวังตัวด้วยแล้วกันผู้หญิงเนี่ยเสื้อผงเสื้อผ้าก็ให้มันมิดชิดหน่อย
วัยรุ่นเยอะคุณอืม ค่ะ
นะครับก็ฝากกันไว้ตรงนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นพี่หมีพี่หมีภูของเราเนี่ยนะผมนึกถึงขอแอบเมาส์
อ่า ค่ะ
นี่หน่อย
แอบเมาส์อะไร
ศิลปินที่เชียงใหม่ของเราไงแพนด้าไง
ค่ะ อ๋อ
นะที่มีข่าวล่าสุดอะ ว่าทางจีนเนี่ยเขายกให้ให้อยู่หมายถึงว่าให้อยู่ในประเทศไทยต่อแล้ว
อยู่ต่ออยู่ต่ออีกสองปีนะคะ
นะครับ ตอนแรกก็ยังมีกระแสกันว่าเอ๊ะจะเอากลับประเทศหรือเปล่าอะไรใช่ไหมฮะตอนนี้ได้ข่าวล่าสุดมาสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับนะครับของเจ้าชื่ออะไรนะฮะเจ้าหลินปิง
ค่ะ หลินปิงหลินหุ้ยนะคะ
อ่า อ่า ที่นู่นนะครับก็เอาข่าวมาฝากกันนะเดี๋ยวพักโฆษณากันสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะฮะพักให้น้ำให้ท่าของเจ้าหมีภูของเราก่อนดีกว่านะฮะช่วงนี้ล้มบ่อยเหลือเกินเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะพักกันแป๊บเดียวแล้วกลับมาพบกับชิกะดี้ออนเคซีครับ
ใช่
เมาอยากจะเมามีเรื่องคุยกันเมื่อเธอกับฉันพบกัน
ชิกะดี้ on เค ซี บริษัทเควินมอเตอร์จำกัดในเครือพอสหายกรุ๊ป ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ซูซูกิพร้อมศูนย์บริการและอะไหล่แท้ พร้อมให้ทุกคนรู้จักกับรถจักรยานยนต์ซูซูกิ ซูซูกิเจลาโต้รถจักรยานยนต์พังกราฟิกและ cute design ออโต้หัวฉีดอัจฉริยะ Discharge ปั๊ม Fuel Injection ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดที่แม่นยำเที่ยงตรงทุกอัตราเร่งซูซูกิสกายไดรฟ์ชีวิตถึงขีดสุด แรงเร้าใจ ล้ำทุกสัมผัส ประหยัดทุกอัตราเร่ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พิเศษสุดๆ แบบ Limited Edition ซูซูกิโชกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อานุภาพเหนือชั้นเขย่าวงการเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะ ด้วยเทคโนโลยีหัวฉีด Electric Pito Injection Suzuki Smash แรงจริงประหยัดจัง สุดยอดสมรรถนะ ยอดเยี่ยมด้วยระบบเกียร์วน สี่ ระดับ ยิ้มได้เต็มที่เพราะประหยัดน้ำมันแบบเต็มอัตรา Suzuki Hayate ปรากฏการณ์ใหม่ของ Super Sport Automatic ผนวกเทคโนโลยีที่เหนือชั้นเข้าด้วยกัน ทำให้ทุก speed แรงเร้าใจกว่าเดิม ไร้ขีดจำกัดตอบรับคนพันแรง Suzuki Step แรงอีก step Step Automatic Super ซี วี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระบบส่งท้ายกำลังแบบแปรผัน บวกพลังคลัตช์แบบแรงเหวี่ยงอัตโนมัติ บริษัทเควินมอเตอร์จำกัด ให้คุณทุกคนออกรถอย่างง่ายๆ ส่งแสนสบาย โปรโมชั่นล่าสุดตอนนี้ใช้เงินเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับรุ่น Suzuki Smash และ Suzuki Shogun บริษัทเควินมอเตอร์จำกัด ผ่านหน้าตลาดศรีนคร พบสี่แยกสันคูแล้วเลี้ยวซ้าย สองร้อย เมตร อยู่ทางด้านขวามือ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก สาม สาม หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด และทุกสาขาในเครือพอสหายยนต์ยนต์ยนต์
ไม่ว่ารถของคุณจะยี่ห้ออะไร เก่าหรือใหม่ ถ้ามีปัญหาเรื่องยางรถยนต์ ช่วงล่าง เบรก คลัตช์ถ่ายน้ำมันเครื่อง เชิญแวะมาที่นครสวรรค์คาร์เซอร์วิส อยู่ติดกับโชว์รูมโตโยต้าเขาขาด ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนพลตำรวจ นครสวรรค์คาร์เซอร์วิส ให้บริการโดยช่างมืออาชีพมากประสบการณ์ มีห้องพักรับรองตกแต่งอย่างดี เหมือนกับคุณนั่งรออยู่ที่บ้านของคุณเอง ปัญหาเรื่องยางรถยนต์ช่วงล่างของคุณจะหมดไปถ้าคุณมาที่นครสวรรค์คาร์เซอร์วิส บริหารงานโดยคุณวลินดาติลนศักดิ์